สวัสดีครับวันนี้อยู่กับช่อง My wasan ใครที่เข้ามาแล้วอย่าลืมกดติดตามและก็กดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับ ก่อนอื่นก็ต้องกราบขอบพระคุณทุกๆคนที่ให้การสนับสนุนช่อง My wasan โดยการไม่กดข้ามโฆษณาและช่วยสนับสนุนโดยการสมัครสมาชิกสำหรับคนที่เป็นสมาชิกสามารถดูล่วงหน้าได้สามตอนต่อวันวิธีการสมัครก็ง่ายๆครับกดตรงคำว่าสมัครหรือกดที่ลิงก์ตรงคำอธิบายใต้คลิปได้นะครับสมัครมากันเยอะๆนะครับเราจะได้อยู่ด้วยกันนานๆลงกันแบบต่อเนื่องทุกๆวันจนถึงภาคสี่ภาคห้าเลยนะครับ เรามาดูตอนต่อไปกันเลยนะครับ หัวอยู่เฮาและหวังตงเอ๋อไม่ได้เรียนที่ร้านด้านนอกตั้งแต่การแข่งขันครั้งใหญ่ครั้งล่าสุดพวกเขารู้สึกหวนคิดถึงเมื่อจู่ๆพวกเขารู้สึกถึงร้านด้านนอกอีกครั้ง หวังตงเอ๋อแตะหัวอยู่เฮาและถามว่าข้าเป็นคนไปดีไหมหัวอยู่เฮาพยักหน้าและทำท่าทางด้วยคางของเขาหวังตงเอ๋อเข้าใจในทันทีและเธอก็คำนับอาจารย์ชายเล็กน้อยก่อนจะเดินออกไปอย่างรวดเร็วอาจารย์ชายสังเกตว่าทัศนคติของพวกเขาไม่เลวและอารมณ์ของเขาก็สงบลงมากเขาตะโกนใส่นักเรียนที่ดูเหตุการณ์จากด้านข้าง พวกเจ้ากำลังมองอะไรซ้อมต่อไป อย่าให้ข้ารู้ว่าใครที่ขี้เกียจเห็นได้ชัดว่านักศึกษาหนุ่มกลัวเขาและทุกคนก็เริ่มกลับไปทำงานโดยมีเพียงไม่กี่คนเท่านั้นที่ยังคงจ้องมองด้วยความสงสัยเป็นครั้งคราว หัวยุเฮาถามอย่างสุภาพว่าข้าขอทราบชื่อท่านอาจารย์ได้ไหม อาจารย์ชายพูดด้วยน้ำเสียงที่หนักแน่นว่าข้าชื่อเจิ้งจ้าน คารวะอาจารย์เจิ้งจ้านข้าเสียใจจริงๆกับเรื่องราวที่เกิดขึ้นและข้าสัญญาว่าเราจะไม่ทำมันอีกข้าชื่อหัวอยู่เฮาเจิ้งจ้านพยักหน้ารับทราบชื่อของเขาและพูดอย่างจริงจังว่าพวกเจ้าเป็นวัยรุ่นเมื่อเจ้าเข้าสู่ช่วงวัยรุ่นเป็นเรื่องปกติที่ผู้ชายและผู้หญิงจะรู้สึกดีต่อกันอย่างไรก็ตามเจ้าต้องจำไว้ว่านี่เป็นสถาบันการศึกษาและในขณะที่อาจารย์ของเราไม่สามารถควบคุมวิธีการพัฒนาของเจ้าหลังจากสำเร็จการศึกษาได้เจ้าต้องดูพฤติกรรมและคำพูดของเจ้าเมื่อเจ้าอยู่ในสถาบันการศึกษานอกจากนี้การเข้าร่วมโรงเรียนซือไหลเคอร์ไม่ใช่เรื่องง่ายเจ้าต้องฝึกฝนให้หนักเมื่อเจ้าอยู่ที่นี่เจ้าไม่สามารถสูญเสียความเยาว์วัยของเจ้าแม้ว่าเจ้าจะไม่สามารถเข้าร่วมร้านด้านในได้แต่อย่างน้อยเจ้าควรตั้งเป้าที่จะจบการศึกษาจากร้านด้านนอกอย่างราบรื่นข้าเข้าใจคนหนุ่มสาวที่คบหากันแต่พวกเจ้าจำเป็นต้องมีการกลั่นกรองและเจ้าไม่สามารถหักโหมมันได้เจ้าเข้าใจไหม หัวอยู่เฮาพยักหน้าอย่างรู้สึกผิดขณะที่เจิ้งจ้านตำหนิเขาคำพูดของเจิ้งจ้านทำให้เขาวิตกจนใบหน้าของเขาเริ่มแดงแต่เขาเริ่มมีความประทับใจที่ดียิ่งขึ้นกับอาจารย์คนนี้เออใช่เจ้าไม่ได้บอกข้าว่าเจ้ามาจากชั้นไหน พิจารณาจากอายุของเจ้า เจ้าน่าจะอยู่ในชั้นปีที่ห้า เจ้าเป็นวิญญาจารย์ประเภทโจมตีหรือป้องกัน ข้าคิดดูก่อนว่าอาจารย์คนไหนที่ดูแลชั้นเรียนของชั้นปีที่ห้า หัวอยู่ห้าวอธิบายอย่างรวดเร็วว่า อย่าทำให้ตัวเองลำบากเลย ข้ามาจากชั้นเรียนของอาจารย์โจยี่ อาจารย์โจงั้นเหรอ เจิ้งจ้านดำเนินไปอย่างเป็นธรรมชาติ แต่จากนั้นดวงตาของเขาก็เบิกกว้างขึ้นในช่วงเวลาถัดไป ในขณะที่เสียงของเขาดูเหมือนจะสูงขึ้น อะไรนะ เจ้ามาจากห้องเรียนของโจยี่งั้นเหรอ ใช่ เกิดอะไรขึ้น ถึงคราวของหัวอยู่เฮาที่จะสับสนเล็กน้อย เจิ้งจ้านกล่าวด้วยสีหน้ากังวล เจ้าเด็กโง่ ทำไมเจ้าไม่พูดก่อนหน้านี้ ถ้าเจ้าบอกข้าว่าเจ้ามาจากชั้นเรียนของอาจารย์โจ ข้าจะไม่ให้เจ้าไปหาเธอ เจ้าไม่กลัวเหรอ เจ้าไม่ทราบเกี่ยวกับอารมณ์ของหญิงชราโจหรือ ถ้าเธอโกรธ เธออาจจะไล่เจ้าสองคนออกไปก็ได้ เจ้า เจ้าควรบอกข้าก่อนหน้านี้จริงๆ หัวอยู่เฮารู้สึกร้อนขึ้นที่หัวของเขา เมื่อเขาเห็นท่าทางที่มีปัญหาของเจิ้นจ้าน และจมูกของเขาก็เริ่มรู้สึกเปรี้ยวเล็กน้อย อาจารย์คนนี้น่ารักมาก เราไม่เคยพบกันมาก่อน และเขากังวลมากเมื่อรู้ว่าข้าเป็นลูกศิษย์ของอาจารย์โจ อย่างไรก็ตามชื่อเสียงอันน่าสะพรึงกลัวของอาจารย์โจ ดูเหมือนว่ายังเป็นที่รู้จักค่อนข้างดี เจิ้งจ้านดูเหมือนเขาจะพบวิธีแก้ปัญหาในทันใด และพูดอย่างจริงจังว่า ดูเหมือนว่าวันนี้พวกเจ้าจะมาสาย ข้าจะเป็นชาวมาซาเลียที่ดี เมื่อโจยี่มาถึงอย่าพูด ข้าจะบอกว่าข้าเป็นคนให้พวกเจ้าสองคนทำธุระอย่างเป็นทางการ ผู้หญิงของเจ้าคนนั้นจะไม่ทำถั่วหกใช่ไหม เจ้าบอกว่าเจ้าชื่อหัวอยู่เฮาใช่ไหม ผู้หญิงคนนั้นชื่ออะไรอย่างน้อยข้าก็ควรจะรู้จักชื่อของเธอ เธอชื่อหวังตงเอ๋อ จริงๆแล้วอาจารย์เจิ้งคือว่า หัวอยู่เฮาต้องการอธิบาย แต่อาจารย์โจและหวังตงเอ๋อมาถึงในเวลานั้นโจยี่ยังคงมีใบหน้าที่แต่งไว้เหมือนผู้สูงอายุ ขณะที่หวังตงเอ๋อเดินตามเธอมาใบหน้าของเธอมีรอยยิ้มเจ้าเล่ห์ ได้ยินเสียงอึกกระทึกของโจยี่ก่อนที่เธอจะไปถึงพวกเขา ใคร มันคือใคร ข้าต้องการรู้ว่าชายตาบอดคนไหนกล้าที่จะกักตัวนักเรียนของข้า เจิ้งจ้านตกตะลึง เขาหันไปหาหัวยูเฮาได้บังคับให้หัวเราะ ในขณะที่เขาพูดว่า ข้าคิดว่าผู้หญิงคนนั้นทำถั่วหก ไม่จำเป็นต้องพูดถึงความสนิทสนมที่หัวยูเฮารู้สึกเมื่อเขาเห็นโจยี่ และเขารีบอธิบาย ไม่ต้องกังวลอาจารย์เจิ้ง ไม่เป็นไร เขาพุ่งออกไปในขณะที่เขาพูด และเดินเข้ามาต่อหน้าโจยี่ก่อนจะก้มลงกราบอย่างสุดซึ้ง เสียงของเขาสั่นเล็กน้อยขณะที่เขาพูด อาจารย์โจ โจยี่หยุดกระทันหันดูเหมือนว่าเธอจะเอาชนะด้วยความประหลาดใจ และน้ำตาก็ส่องประกายในดวงใจของเธอ อย่างไรก็ตามโจยี่ก็คือโจยี่ และวิธีที่เธอแสดงความสนิทสนม และความเสน่หานั้นแตกต่างจากคนปกติ เธอยกขาขึ้น และเตะไปที่หัวยูเฮาที่ต้นขาของเขาทันที หัวยูเฮาเจ้ายังจำทางกลับมาได้เหรอเจ้าไม่ได้มาเยี่ยมข้าทั้งๆที่เจ้ากลับมาข้าจะไม่รู้เลยถ้าข้าไม่ได้ยินมันจากฟ่านหยูและเจ้าหวังตงเจ้าหลอกข้าเจ้าเป็นผู้หญิงและเจ้าก็สวยมากเจ้าสองคนข้าควรจะพูดอะไรเกี่ยวกับเจ้าสองคน ดวงตาของหัวยูเฮาและหวังตงเปลี่ยนเป็นสีแดงเมื่อพวกเขาฟังคำพูดที่รุนแรงและโกรธของโจยี่และน้ำตาก็ไหลจากดวงตาของพวกเขาพวกเขาไม่มีวันลืมเวลาสองปีที่พวกเขาใช้เวลาภายใต้การแนะนำของโจยี่ โจยี่เข้มงวดแต่เธอก็ดีสำหรับพวกเขาเช่นกันทุกอย่างรู้สึกคุ้นเคยเมื่อได้ฟังเสียงของเธอนี่เป็นเรื่องจริงโดยเฉพาะอย่างยิ่งสำหรับหัวยูเฮาเนื่องจากเป็นเวลาสองปีแล้วตั้งแต่ที่เขาได้พบโจยี่ครั้งสุดท้าย เขาหวนคิดถึงวันเก่าๆอย่างหวนคิดถึงและอารมณ์ของเขาก็พังทลายอยู่ภายในตัวเขาอย่างไรก็ตามอาจารย์เจิ้งไม่รู้ว่าพวกเขารู้สึกอย่างไรภายในเขาเห็นแค่โจยี่เตะหัวยูเฮาดังนั้นเขาจึงรีบออกมาและพูดว่าอย่าเข้าใจผิดอาจารย์โจใจเย็นๆใจเย็นๆโจยี่ผงะเล็กน้อยขณะที่เธอหันไปหาเจิ้งจ้านและถามอย่างสับสนว่าสถานการณ์เป็นอย่างไรอาจารย์เจิ้งท่านเป็นคนเดียวที่กักขังนักเรียนของข้าหรือไม่เจิ้งจ้านบังคับหัวเราะและพูดว่าข้าไม่ได้ทำคือว่าพวกเขาเขาไม่รู้จะอธิบายอย่างไร หัวยูเฮากล่าวอย่างเร่งรีบว่าพวกเราเป็นฝ่ายผิดอาจารย์โจเราได้ขอโทษอาจารย์เจิ้งแล้วและได้รับการอภัยจากเขาแล้ว โจยี่หันกลับมาทางหัวยูเฮาเธอมีความกระตือรือร้นเป็นพิเศษในขณะนี้ดังนั้นเธอจึงพยักหน้าไปทางเจิ้งจ้านขณะที่เธอพูดว่าขอบคุณถ้าอย่างนั้นข้าจะพานักเรียนสองคนนี้ไปได้ไหม เจิ้งจ้านเข้ามาข้างโจยี่และพูดเบาๆอย่างจริงจังว่าอาจารย์โจเจ้าควรระงับอารมณ์เสียหน่อยเจ้าไม่สามารถทำสิ่งนี้ต่อไปได้เด็กเหล่านี้ทำงานหนักในแต่ละวันในการฝึกฝนดังนั้นเจ้าไม่ควรดุพวกเขาเกินไปสิ่งนี้อาจทำให้จิตวิทยาย้อนกลับและเกิดพฤติกรรมที่ดื้อรั้นและนั่นก็ไม่ดีทุกคนรู้ว่าชั้นเรียนของอาจารย์โจยี่มีอัตราการขับไล่สูงสุดอย่างไรก็ตามชั้นเรียนของเธอก็ผลิตนักเรียนที่ดีที่สุดและเก่งที่สุดแทบไม่มีใครเห็นด้วยกับการสอนและวิธีการสอนของเธอในที่สุดโจยี่ก็ตระหนักว่าเจิ้งจ้านเข้าใจเธอผิดและเธอก็ตะคอกว่าเกิดอะไรขึ้นกับอารมณ์ของข้าข้าไม่ทำดีกับพวกเขาเหรอนั่นเป็นการแสดงความรักอาจารย์เจิ้งเจ้าไม่เคยได้ยินคำพูดที่ว่าการตีและการดุเป็นสัญญาณของความรักและความสนิทสนมพวกเขาจะไม่ประสบความสำเร็จถ้าเราไม่เอาชนะพวกเขานี่เพื่อประโยชน์ของพวกเขาเองการแสดงออกของเจิ้งจ้านมืดลงเล็กน้อยเขาตอบอย่างเคร่งขรึมว่าถ้าเจ้ายังคงทำอาจารย์โจข้าจะต้องนำไปที่โรงเรียนโจยี่ตระหนักว่าอาจารย์คนนี้กำลังจะโกรธจริงๆเธอยิ้มอย่างเร่งรีบและพูดว่าเอาละอาจารย์เจิ้งอย่าซีเรียสขนาดนั้นข้าแค่ล้อเล่นสองคนนี้เป็นนักเรียนของข้าเมื่อหลายปีก่อนและพวกเขามาเยี่ยมข้าตอนนี้พวกเขาเป็นนักเรียนจากร้านด้านใน ข้าไม่ได้เห็นพวกเขามานานแล้วและข้าก็มีความสุขเหลือเกินนักเรียนจากร้านด้านในงั้นเหรอเจิ้งจ้านรู้สึกว่าหัวใจของเขาเต้นผิดจังหวะเมื่อเขาหันไปมองหัวยูเฮาและหวังตงอีกครั้งการแสดงออกของเขาแตกต่างไปจากเดิมนักเรียนจากร้านด้านในมีความหมายต่อโรงเรียนซือไดเคอร์อย่างไร บางครั้งแม้แต่อาจารย์จากร้านด้านนอกก็มีฐานะต่ำกว่านักเรียนร้านด้านในพวกเขาไม่ได้รับอนุญาตให้เหยียบเกาะเทพสมุทรโดยไม่ได้รับอนุญาตอย่างชัดแจ้งฟังดูไม่ถูกต้องอาจารย์โจเจิ้งจ้านก็นึกถึงบางสิ่งและพูดต่อทันทีว่าข้าเคยเห็นนักเรียนกลุ่มใหม่ที่เพิ่งเข้าไปในร้านด้านในข้าไม่เคยเห็นทั้งสองคนเลยพวกเขาดูไม่คุ้นเคยสำหรับข้า โจดี้รู้สึกโกรธเล็กน้อยเมื่อมองดูท่าทางเคร่งขรึมของอาจารย์เจิ้งเธออธิบายว่าพวกเขาไม่ได้เข้าร่วมลานด้านในในปีนี้และพวกเขาเข้าไปในลานด้านในเมื่อสองปีก่อนพวกเขาเป็นสมาชิกของทีมสำรองที่เป็นตัวแทนของโรงเรียนซือไหลเคอร์ในการแข่งขันระหว่างสถาบันระดับสูงของฤดูกาลที่แล้วและพวกเขาเป็นสมาชิกของทีมหลักของฤดูกาลนี้พวกเขายังเป็นอัจฉริยะที่โดดเด่นจากร้านด้านในที่ได้รับการฝึกฝนพิเศษ ในที่สุดเจิ้งจ้านก็เข้าใจหลังจากฟังคำอธิบายของเธอดวงตาของเขาเต็มด้วยความอิจฉาริษยาขณะที่เขาพูดว่าดังนั้นพวกเขาน่าจะเป็นนักเรียนที่เป็นแบบอย่างที่เจ้าเลี้ยงดูมาใช่ไหมอาจารย์โจ โจยี่สะอื้นและพูดว่าท่านยังจะรายงานข้าไปยังที่สถาบันการศึกษาหรือไม่เจิ้งจ้านหัวเราะและตอบว่าไม่แน่นอนแต่พวกเขายังเด็กมากจริงๆมีเพียงความภาคภูมิใจในสายตาของโจยี่หัวอยู่ห้าวและหวังตงอาจกล่าวได้ว่าเป็นนักเรียนที่โดดเด่นที่สุดที่เธอเคยมีมาแม้ว่าเธอจะไม่ใช่คนคุยโวแต่เธอก็มีความสุขและยิ้มได้เมื่อเห็นนักเรียนที่น่ารักสองคนของเธอไม่มีร่องรอยของความเข้มงวดตามแบบฉบับของเธอและทัศนคติที่เหมือนสัตว์ประหลาดทั่วไปเอาละเราไปก่อนนะอาจารย์เจิ้งไม่ได้เจอกันนานเลยนะเรามาคุยกันดีๆนะโจยี่ชี้ไปที่เจิ้งจ้านและเริ่มนำหัวยูเฮาและหวังตงออกไป หัวยูเฮาและหวังตงโค้งคำนับอาจารย์เจิ้งด้วยความเคารพหัวยูเฮากล่าวเบาๆว่าไม่ต้องกังวลอาจารย์เจิ้งสิ่งที่เกิดขึ้นในวันนี้จะไม่เกิดขึ้นอีกข้าขอโทษโจยี่เคยได้ยินเกี่ยวกับสถานการณ์จากหวังตงมาก่อนเธอหยุดและหันกลับมาขณะที่เธอพูดว่าอันที่จริงสภาพการของพวกเขาค่อนข้างพิเศษถ้าท่านต้องการจะพูดอะไรกับคนตัวเล็กเหล่านั้นท่านสามารถบอกพวกเขาได้เธอกระซิบบางอย่างกับเจิ้งจ้านหลังจากนั้นเธอก็พาหัวยูเฮาและหวังตงออกไป ดวงตาของเจิ้งจ้านขาดความกระตือรือร้นเล็กน้อยและเขาก็ฟื้นตัวได้ไม่นาน เขากลับไปหานักเรียนของเขาเองพวกเจ้ามองอะไรการฝึกของเจ้าเป็นอย่างไรบ้างเจ้าเห็นผู้อาวุโสสองคนนั้นตอนนี้หรือไม่พวกเขาเป็นรุ่นพี่ของเจ้าจากร้านด้านในรู้ไหมว่าทำไมพวกเขาถึงจับมือกันไม่ใช่เพราะพวกเขาพยายามแหกกฎของสถาบันข้าเข้าใจผิดก่อนหน้านี้พวกเขากำลังจับมือกันเพราะพวกเขากำลังฝึกฝนพวกเขากำลังฝึกฝนทุกวินาทีที่เป็นไปได้ทั้งสองคนสามารถใช้ทักษะการหลอมรวมวิญญาณยุทธการต่อสู้ได้และเมื่อร่างกายสัมผัสกันเท่านั้นจึงจะสามารถปลดปล่อยพลังเต็มที่ได้พวกเขาสองคนตื่นตัวและเตรียมพร้อมอยู่เสมอและนี่คือสิ่งที่พวกเจ้าทุกคนควรเรียนรู้จากพวกเขา โชคดีที่หัวยูเฮาและหวังตงอยู่ค่อนข้างไกลไม่อย่างนั้นพวกเขาคงจะหน้าแดงเพราะคำพูดของอาจารย์เจิ้งพวกเขาเข้าไปในตึกเรียนชั้นปีที่หกและหัวยูเฮาถามโจยี่ว่านักเรียนในห้องเรียนของเราเป็นอย่างไรบ้างอาจารย์โจ โจยี่ตอบว่าพวกเขาทำได้ดีทีเดียวอย่างไรก็ตามตั้งแต่เจ้าสองคนจากไปห้องที่สองก็แข็งแกร่งกว่าเราในแง่ของความแข็งแกร่งโดยรวมมู่จีนรู้สึกภูมิใจกับสิ่งนั้นมาเป็นเวลานานอย่างไรก็ตามไต้หัวบินและคนอื่นๆอยู่ที่ลานด้านในแล้วดังนั้นห้องที่หนึ่งจึงกลับมาแข็งแกร่งที่สุดอีกครั้งข้าได้ยินมาว่าพวกเจ้าสองคนต่อสู้กันเมื่อวานนี้ดีมากเจ้าได้ระบายความโกรธของข้าเพื่อข้า หัวยูเฮาและหวังตงเริ่มยิ้มเมื่อพวกเขาฟังน้ำเสียงที่คุ้นเคยของอาจารย์โจยี่นี่คืออาจารย์โจที่พวกเขาชอบที่สุด เออใช่อาจารย์โจนักเรียนชุดใหม่ของร้านด้านในน่าจะมารายงานตัวที่อาคารเรียนแห่งนี้ใช่ไหมเราต้องการที่จะดูเราสามารถไปหาท่านในภายหลังได้หรือไม่หวังตงเอ๋อถามโจยี่ตอบว่าให้ข้าพาเจ้าไปที่นั่นเพื่อหลีกเลี่ยงไม่ให้อาจารย์คนอื่นจับเจ้าทั้งคู่อีกเจ้าสองคนต้องสนิทสนมกันตลอดเวลาจริงๆงั้นเหรอ หัวยูเฮาและหวังตงเอ๋อหน้าแดงทันทีและเปลี่ยนสายตาพวกเขาไม่กล้าจับมือกันในสถาบันการศึกษาอีกต่อไป โจยี่คุ้นเคยกับกลุ่มนักเรียนระดับสูงมากกว่าที่พวกเขาเคยเป็นพวกเขาบิดตัวและหันไปรอบๆทางเดินและโจยี่ก็พาพวกเขาไปยังที่หมายหัวยูเฮาได้ยินเสียงก่อนที่พวกเขาจะมาถึงห้องที่นักเรียนลานด้านในชุดใหม่ควรจะไปรายงานตัว เจ้าไม่สามารถใส่ผ้าคลุมหน้าแบบนั้นได้ถ้าข้าจำไม่ผิดเจ้าเป็นแบบนั้นระหว่างการประเมินเจ้ามีจดหมายแนะนำในตอนนั้นเราเลยไม่ได้พูดอะไรมากอย่างไรก็ตามเจ้ากำลังจะเข้าร่วมโรงเรียนในเร็วๆนี้เจ้าจะสวมผ้าคลุมหน้านั้นทุกวันจริงๆหรือแม้ว่าเจ้าจะมีปัญหาในใจที่ไม่สามารถพูดคุยได้แต่อาจารย์ที่รับผิดชอบในการลงทะเบียนเจ้าต้องรู้เพื่อให้เราสามารถบันทึกได้นี่คือหน้าที่และความรับผิดชอบของเราหากเจ้าปฏิเสธที่จะถอดผ้าคลุมหน้าของเจ้าออกข้าขอโทษเจ้าไม่สามารถเข้าร่วมสถาบันการศึกษาได้ ข้าต้องถอดจริงๆเหรอได้ยินเสียงที่มีเสน่ห์และหัวยูเฮาตัวสั่นเมื่อเขาได้ยินความประหลาดใจไหลออกมาจากดวงตาของเขานี่ใช่เสียงที่ข้าได้ยินเมื่อวันก่อนไม่ใช่เหรอเขาเร่งฝีเท้าและก้าวไปข้างหน้าอย่างรวดเร็วเมื่อหัวยูเฮาจับมือหวังตงเอ๋อได้สำเร็จในช่วงชะตากรรมของเทพสมุทรหัวยูเฮาคิดว่าหวังชิวเอ๋อที่เขาได้พบเป็นเพียงภาพลวงตาและภาพหลอนของเขาหรือเป็นเพียงหวังตงเอ๋อที่จงใจหลอกเขาอย่างไรก็ตามเสียงที่เข้ามาในหูของเขาตอนนี้กลับกลายเป็นจริงและจริงมาก อ่าเขาอ้าปากค้างด้วยความประหลาดใจก่อนที่พวกเขาจะเดินเข้าไปในห้องหวังตงเอ๋อดึงแขนเสื้อของหัวยูเฮาและกระซิบว่าเจ้าเป็นอะไรไปทำไมเจ้าถึงรีบร้อนเช่นนี้ หัวยูเฮาลดเสียงของเขาและพูดว่าเสียงที่ข้าเพิ่งได้ยินนั้นคุ้นเคยอย่างยิ่งมันเหมือนกับของหวังชิวเอ๋อที่ข้าพบเมื่อวันก่อน พวกเขามาถึงห้องขณะที่พวกเขาพูด ประตูห้องเปิดอยู่ และพวกเขาเห็นสิ่งที่เกิดขึ้นภายในห้อง สิ่งแรกที่พวกเขาเห็นคือ ผมยาวสีน้ำเงินอมชมพู ทั้งหัวยูเฮาและหวังตงต่างก็ตกตะลึง เมื่อเห็นผมที่ไหลตกลงมาในดวงตาของพวกเขา เธอสวมชุดยาวสีขาว ผมยาวสีน้ำเงินอ่อน และรูปร่างของเธอก็เหมือนกับหวังตงเอ๋อ ยกเว้นว่าเธอสูงกว่าเล็กน้อย คนส่วนใหญ่ในห้องเป็นอาจารย์ในขณะนี้ และมีประมาณ สี่ถึงห้า คน ดวงตาของพวกเขาดูจืดชืดเล็กน้อย เมื่อจ้องมองไปที่หญิงสาว อ่า หัวยูเฮาและหวังตง และโจยี่อยู่ที่ประตูและอาจารย์สามารถเห็นพวกเขาได้อย่างเป็นธรรมชาติ เมื่อพวกเขาหันไปมองที่ใบหน้าของหวังตงเอ๋อ ก็ได้ยินเสียงอ้าปากค้าง ด้วยความประหลาดใจอีกครั้ง เด็กสาวผมหยักโศกหันกลับมาทันที หัวยูเฮาและหวังตงเอ๋อ รู้สึกราวกับว่าพวกเขาถูกฟ้าผ่า พวกเขายืนอยู่ที่นั่นด้วยดวงตาที่เฉยชา การแสดงออกของพวกเขาหยุดนิ่งสนิท เด็กสาวผมยาวที่หันกลับมาก็มีดวงตาสีฟ้าโตคู่หนึ่ง และรูปลักษณ์ที่งดงามของเธอ ก็เหมือนกับของหวังตงเอ๋อ นอกจากความจริงที่ว่าเธอสูงกว่าเล็กน้อย และมีพัฒนาการที่ดีขึ้นแล้ว แทบไม่มีความแตกต่างใดๆระหว่างเธอกับหวังตงเอ๋อเลย หญิงสาวตกใจจนพูดไม่ออกเมื่อเห็นหวังตงเอ๋อและหัวยูเฮา เธอยังยกมือขึ้นขยี้ตาก่อนที่เธอจะจ้องไปที่หวังตงเอ๋ออีกครั้ง สองสาวตะโกนพร้อมกัน ทำไมเจ้าถึงดูเหมือนข้าเลย ใช่พวกเขาเหมือนกัน เหมือนกันทุกประการยิ่งกว่านั้นความงามของพวกเขาก็ไม่มีใครเทียบได้ อาจารย์ทุกคนในห้องต่างตกตะลึงด้วยความประหลาดใจ ขณะที่พวกเขาจ้องเขม็ง ดวงตาของโจยี่ขยับไปมาระหว่างหวังตงเอ๋อและหวังชิวเอ๋อ เธออดไม่ได้ที่จะถามว่าหวังตงเอ๋อนั่นน้องสาวของเจ้าหรือเปล่า หวังตงเอ๋อส่ายหัวอย่างแข็งทื่อ จิตใจของเธอว่างเปล่าอย่างสมบูรณ์ขณะที่เธอพูดว่า ข้า ข้าไม่มีน้องสาว แค่ข้า หวังชิวเอ๋อเป็นคนแรกที่ปรับทิศทางตัวเอง และเธอก็ส่ายหัวอย่างเด็ดขาด ข้าก็ไม่มีน้องสาวเหมือนกัน แต่เราดูเหมือนกันมากขนาดไหน หัวยูเฮาหัวเราะได้พูดว่า เจ้าทั้งสองคนเหมือนกัน และแม้แต่ชื่อของพวกเจ้าก็คล้ายกันมาก หวังชิวเอ๋อเหลือบไปที่หัวยูเฮาได้ดูแปลกๆประกายในดวงตาของเธอ เธอพึมพำอย่างเย็นชาว่า เจ้าเป็นคนบ้า เจ้าอยากทำอะไรในวันนั้นที่เจ้าได้ตามข้า ใบหน้าของหัวยูเฮาแข็งตัว เขาเพิ่งกลายเป็นนักล่าทางเพศหรือเปล่า อย่าเข้าใจข้าผิดหวังชิวเอ๋อ ข้าคิดว่าเจ้าเป็นตงเอ๋อ เมื่อข้าเห็นเจ้าเมื่อวันก่อนและข้าจำคนผิดดังนั้น ข้าจึงตัดสินใจติดตามเจ้า ข้าหาเจ้าไม่เจอเมื่อเราไปถึงเมือง หวังชิวเอ๋อกล่าวอย่างชัดแจ้งว่า เจ้าต้องการอะไรอีก หวังยูเฮาจ้องไปที่หวังตงเอ๋อ หวังตงเอ๋อฟื้นแล้ว แต่ดูเหมือนว่าเธอกำลังครุ่นคิดอยู่ ไม่มีอะไรขอโทษที่รบกวนเจ้า หัวยูเฮาตอบ หวังชิวเอ๋อก่อนที่เขาจะลากหวังตงเอ๋อออกจากห้อง มีบางอย่างไม่ถูกต้อง ยูเฮา หวังตงเอ๋อเงยหน้าขึ้นมองหัวยูเฮาด้วยสายตาครุ่นคิด หัวยูเฮาขมวดคิ้วเล็กน้อยและกล่าวว่าใช่ มีบางอย่างไม่ถูกต้อง เจ้าสองคนดูคล้ายกันเกินไป อย่างไรก็ตามไม่น่าเชื่อว่าเจ้าสองคนไม่ใช่พี่น้องกัน ทำไมเจ้าไม่ส่งจดหมายถึงลุงหนิวและลุงไทย แล้วถามพวกเขาว่าเจ้ามีน้องสาวจริงๆหรือเปล่า หวังตงเอ๋อส่ายหัวและตอบว่าไม่ข้าแน่ใจว่าข้าไม่มีน้องสาวเมื่อข้ามองดูเธอตอนนี้ข้ารู้สึกเหมือนมีบางอย่างปิดบังไม่ใช่ความรู้สึกที่เกิดจากความสัมพันธ์ทางสายเลือดคลื่นพลังวิญญาณของเธอแตกต่างอย่างมากจากของข้าและข้ารู้สึกได้ว่าแก่นแท้ของเลือดของเธอนั้นแข็งแกร่งเป็นพิเศษและอาจแข็งแกร่งกว่าของข้าอย่างไรก็ตามเธอไม่ใช่คนประเภทแสงเหมือนข้ายกเว้นรูปลักษณ์ของเราข้าไม่คิดว่ามีความคล้ายคลึงกันระหว่างเราสองคนโจยี่มีท่าทางสงสัยขณะที่เธอถามว่าเกิดอะไรขึ้นตงเอ๋อข้าจำได้ว่าเจ้าแต่งตัวเหมือนผู้ชายมาตลอดบางทีหวังชิวเอ๋ออาจสร้างตัวเองให้เข้ากับรูปลักษณ์ของเจ้าแต่อะไรคือแรงจูงใจของเธอล่ะ ทั้งสามคนไม่รู้อะไรเลยและไม่มีใครรู้ว่าเกิดอะไรขึ้น ปฏิกิริยาของหัวยูเฮาเร็วขึ้นเล็กน้อยเขาคุ้นคิดชั่วครู่และพูดว่าแล้วข้าจะไปหาผู้อำนวยการหยานและขอให้เขาตรวจสอบตัวตนและภูมิหลังของเธอพร้อมกับวิญญาณยุทธการต่อสู้ของเธอและสถานการณ์การสอบของเธอเป็นเรื่องยากจริงๆที่จะเชื่อว่าจะมีคนสองคนในโลกนี้จะมีหน้าตาเหมือนกันได้แต่ไม่สามารถสัมพันธ์กันด้วยสายเลือดได้โจยี่พ่นลมหายใจเจ้าไม่แน่ใจเหรอทวีปโต้หลัวนั้นกว้างใหญ่และมีปาฏิหาริย์และสิ่งแปลกประหลาดมากมายไม่ใช่ว่าคนสองคนที่หน้าตาเหมือนกันแต่ไม่มีความสัมพันธ์ทางสายเลือดไม่เคยพบเห็นมาก่อนเจ้าสองคนใจเย็นๆเราจะวิเคราะห์รายละเอียดเพิ่มเติมและหากเราไม่พบสิ่งผิดปกติเจ้าทั้งสองก็ไม่ต้องพัวพันกับเธออีกต่อไปเจ้าสามารถปฏิบัติต่อเธอเหมือนนักเรียนทั่วไปถ้าเธอมีแรงจูงใจเธอจะยอมแพ้ในบางจุด เหตุการณ์จะเป็นอย่างไรโปรดติดตามได้ในคลิปหน้านะครับเป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับวันนี้ใครที่เข้ามาแล้วอย่าลืมกดติดตามและก็กดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับเพื่อที่ท่านจะได้ไม่พลาดเวลาที่ผมลงคลิปใหม่ๆแล้วพบกันใหม่สวัสดีครับ